ต่อไปนะคะหลังจากเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของพยางค์แล้วเรามาดูเรื่องชนิดของคำในภาษาไทยนะให้ดูก่อนภาษาไทยมีกี่ชนิดคะในภาษาไทย
เจ็ดชนิด
ทำเป็นว่าไม่ให้ดูนะตัวเองก็มีอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะเพื่อนะคะมีอยู่เจ็ดชนิดด้วยกันนะคะถามว่าทำไมจะต้องพูดด้วยเรื่องนี้เพราะว่าบางคนน่ะไม่มี concept ในหัวแล้วเวลาเอาไปเขาเรียกว่าเอาความรู้ไปทำข้อสอบอ่ะเราก็จะไม่สามารถเอาความรู้ที่มีไปทำได้สมมติถามว่าข้อใดต่อไปนี้มีชนิดของคำต่างจากข้ออื่นคือถ้าเราเอาเรื่องผสมคำมูลเอาสระพยัญชนะไปหาคำตอบเราก็จะไม่ได้คำตอบละถูกไหมเพราะชนิดของคำในภาษาไทยถ้าเขาพูดว่าชนิดของคำจะมีแค่เจ็ดชนิดนะคะมีอะไรบ้างเขียนได้หมดแล้วนามสรรพนามกริยาวิเศษบุพบทสันธานอุทานอันนี้ครูสลับกันไปนิดนึงนะคะ ถามว่าความยากของเรื่องนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าคำหนึ่งคำเนี่ยมันไม่ได้ fix เสมอไปว่าคำนี้จะต้องเป็นคำนามไปจนวันตายคำนี้ต้องเป็นคำกริยาไปจนวันตายมันต้องอยู่ที่ว่าเมื่อมันเอาไปอยู่ในประโยคแล้วมันทำหน้าที่อะไรเราจะสามารถบอกได้ว่าคำคำนี้เป็นคำชนิดไหนก็ต่อเมื่อมันอยู่ในประโยคแล้วมันทำหน้าที่ตามชนิดของมันนะคะคำนามครูถึงเขียนมาไงให้โฟกัสปกติเวลาเราเรียนในห้องหรือว่าเราไปเรียนอะไรที่มันเป็นหลักการมากๆเราจะเจอคำนามมีห้าชนิดใช่ไหมสามัญนามวิสามัญคือจำไปเถอะนะคะถึงเวลาจริงๆเวลาเอาไปใช้อ่ะคือแค่นี้แหละนะคะแค่รู้ว่าคำเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนามทำหน้าที่อะไรคะ มันต้องทำหน้าที่อะไรอยู่นาม ใช้คำนามใช้อะไร ใช้เรียกถูกต้องค่ะใช้เรียกอะไรบ้าง
คนสัตว์สิ่งของ
คนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะคนสัตว์สิ่งของ
สถานที่
สถานที่ อ่า ต่อไปสรรพนามใช้ทำอะไร แทนถูกต้องค่ะสรรพนามใช้แทนแทนอะไรแทนคำนามใช่ไหม ต่อไปคำกริยาใช้อะไรคะ ใช้แสดงอาการหรือการกระทำใช่ไหม อาการหรือการกระทำคำวิเศษใช้อะไรคะ
ขยาย
ขยายถูกต้องค่ะ คำสันธานใช้อะไร
เชื่อม
ใช้เชื่อมบุพบทล่ะใช้อะไร ใช้เชื่อมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันแตกต่างกันยังไงอุทานใช้อะไรคะ ใช้แสดง
ความรู้สึก
ความรู้สึกถูกต้องนะคะแสดงความรู้สึกอ่ะทีนี้มาดูบุพบทสันธานที่ชอบออกเพราะว่ามันใกล้กันใช้เชื่อมเหมือนกันเลยดูได้ยังไงว่าอะไรเป็นบุพบทสันธานสันธานเนี่ยมันจะเชื่อมประโยคกับประโยคไว้ค่ะ เชื่อมประโยคกับประโยคแต่ถ้าเป็นบุพบทมันจะเชื่อมคำกับคำหรืออาจจะเชื่อมคำกับประโยคก็ได้ นะคะ วิธีการดูดูอย่างนี้สมมติเขาถามว่าคำนี้เป็นสันธานหรือเป็นบุพบทวิธีการดูนะคะคือสันธานเนี่ย จะต้องตามด้วยคำกริยา เสมอ ถ้าเป็นคำบุพบท จะต้องตามหลังด้วยคำนามค่ะ เนาะ อ่ะครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าที่ ที่ชอบเล่นกับที่บ้านคำว่าที่เหมือนกันที่ตรงนี้ตามหลังเป็นคำอะไรคะ ชอบเป็นคำกริยาเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้จะเป็นคำสันธานเห็นไหมคะถ้าที่บ้านบ้านนี่เป็นคำอะไรคะคำนามที่ตรงนี้ก็จะเป็นคำบุพบทเข้าใจไหมคะเออเราดูตรงหน้าที่มัน อันนี้เป็นสันธาน เนาะ อันนี้จะเป็นคำบุพบท ทุกอย่างจะต้องวิเคราะห์ว่าในประโยคมันทำหน้าที่อะไรเราถึงจะบอกได้คำคำเดียวสามารถเป็นได้หลายชนิดมากๆเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาประโยคนี้มาลองให้เราวิเคราะห์ดูสักห้าประโยคนะคะ คำว่าคำที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือว่ามีคำที่เหมือนกันด้วยแต่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะประโยคแรกเขาเสียคนเพราะเพื่อนประโยคนี้คำว่าเพราะ ทำหน้าที่อะไรอยู่คะเพราะ อยู่ระหว่างเขาเสียคนกับคำว่าเพื่อน ทำหน้าที่อะไรอยู่คะคำว่าเพราะ ในห้าอย่างนี้ทำหน้าที่ เชื่อมค่ะเชื่อมอะไรกับอะไรเขาเสียคนเป็นอะไรคะประโยคคำว่าเพื่อนเป็น คำว่าเพื่อนเป็นคำว่าเพื่อนเป็นประโยคก็ไม่ได้เพราะบอกไปแล้วว่าคำว่าเพื่อนก็ต้องเป็นคำเชื่อมประโยคกับคำแสดงว่าคำว่าเพราะในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำบุพบทเห็นไหมคะอย่างเงี้ยค่ะวิธีการดูเขาร้องเพลงเพราะคำว่าเพราะอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่อะไรคะคำว่าเพราะ ทำหน้าที่ขยายถูกไหมคะขยายคำว่าเพลงหรือขยายคำว่าร้อง ร้องเพราะใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเพราะทำหน้าที่ขยายก็ต้องเป็นคำวิเศษเห็นไหมคะคำว่าเพราะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นบุพบทไปตลอดนะคะเขาท้องเสียเพราะกินส้มตำคำว่าเพราะเหมือนกัน เชื่อมระหว่างเขาท้องเสียกับกินส้มตำ เป็นคำอะไรคะสันธานถูกต้องค่ะเพราะเชื่อมประโยคเขาท้องเสียกับเชื่อมประโยคกินส้มตำถูกไหมคะก็เป็นคำสันธานแบบเนี้ยเธอใส่เสื้อสีสวยคำว่าสวยทำหน้าที่อะไร
วิเศษ
ขยายคำว่าอะไรคะ สีใช่ไหมคะขยายสีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสวยก็เป็นคำวิเศษเธอสวย
วิเศษ
เธอสวยคำว่าสวยเป็นคำอะไร เธอสวย
ไม่ได้เป็นวิเศษ
เป็นวิเศษเหรอไม่ใช่ เป็นกริยาถูกต้องค่ะเธอสวยคำว่าสวยเป็นวิเศษวันนี้เธอสวยมากเนี่ยคำว่าสวยเป็นกริยานะคะคำวิเศษทุกคำที่เราเรียนมาสามารถเป็นคำกริยาได้หมดเลยช่วงนี้เธอดำนะเนี่ยคำว่าดำปกติเป็นคำบอกสีเป็นวิเศษใช่ไหมแต่คำว่าดำสามารถเป็นกริยาได้ด้วยแล้วแต่ว่าในประโยคนั้นมันทำหน้าที่อะไรครูถึงยกตัวอย่างอันนี้มาให้ดูไงอันนี้ทำหน้าที่เป็นขยายถูกไหมแต่ถามว่าเธอสวยคำว่าสวยมันจะขยายอะไรได้มีแต่เธอถูกไหมคะอันนี้เป็นภาคประธานเหลือคำเดียวแล้วก็ต้องเป็นอะไรคะกริยาแม้แต่คำนี้ ร้านนี้ ชื่อ อะไรเดีย โฟโต้ ถามร้านนี้ชื่อคำว่าชื่อทำหน้าที่อะไร ร้านนี้ชื่อโฟโต้ ถูกต้องค่ะคำว่าชื่อเห็นไหมคะปกติคำว่าชื่อเป็นคำนามถูกไหมแต่พอมาอยู่ในประโยคทำหน้าที่เป็นตัวแสดงคือเป็นกริยาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือความยากของเรื่องของชนิดของคำครูถึงบอกว่าอย่าไปจำเลยว่าคำนามมีคำว่าอะไรบ้างคำกริยามีคำว่าอะไรบ้างมันบอกไม่ได้และใช้ไม่ได้ทุกกรณีให้เราดูว่าถ้าเขาถามคำไหนให้ดูว่ามันทำหน้าที่อะไรในประโยคก็มาเทียบกับตรงนี้ถ้ามันทำหน้าที่อะไรก็แสดงว่าเป็นคำนั้นอย่าไปมีความคิดยึดติดเช่นชื่ออะเป็นกริยาไม่ได้หรอกมันเป็นคำนามมาเรียนมาเป็นคำนามก็ในประโยคนี้มันทำหน้าที่เป็นตัวแสดงอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นคำกริยาเข้าใจไหมอ่ะอย่างอันเนี้ย เหมือนคำว่าออกกำลังกาย เป็น สิ่งที่ดี เนี่ยโอ้ยออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครูถามว่าในประโยคนี้กริยาของประโยคนี้คือคำว่าอะไร คำว่าอะไรคะออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีกริยาของประโยคนี้คือคำว่าอะไร เป็นค่ะถูกต้อง คำว่าเป็นเป็นกริยาหลักของประโยคนี้ออกกำลังกายเป็นคำกริยาก็จริงแต่ในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็นประธานเห็นไหมคะเห็นไหมภาษาไทยเนี่ยเมื่อโตขึ้นเราต้องลบล้างความคิดเก่าของเราไปบ้างนะคะทุกอย่างสามารถที่จะลูกเล่นเยอะมากนะคะเป็นคำกริยาไม่จำเป็นว่ามันเป็นคำกริยาไปอยู่ตรงไหนต้องเป็นคำกริยานี้ไม่ใช่ต้องดูว่าในประโยคมันทำหน้าที่อะไรเพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายทำหน้าที่เป็นประธานก็เหมือนกับคำว่าออกกำลังกายเป็นคำนามถูกไหมเพราะปกติเนี่ยคำนามเป็นประธานถูกไหมคะเออเพราะฉะนั้นวิธีการวิเคราะห์ว่าชนิดของคำเป็นยังไงให้เราดูจากว่ามันใช้ทำอะไรอยู่ในประโยคนั้นนะคะใช้ทำอะไรอยู่อ่ะเนื้อหามีแค่นี้เลยค่ะเห็นไหมนี่คือสรุปให้สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้นะคะก็คือเอาไปใช้เลยอะนะคะอ่ะมาดูค่ะอันนี้ก็มีแบบฝึกหัดอยู่ยี่สิบข้อให้ความรวดเร็วนะคะข้อหนึ่งข้อใดมีคำนามชี้เฉพาะ อันนี้อาจจะลึกขึ้นมานิดนึงนามชี้เฉพาะปกติก็คือเป็นชื่อชี้เป็นชื่อเฉพาะอะค่ะ ตอบได้เลยตอบข้ออะไรคะ คำนามชี้เฉพาะนกจิกแมลงครูอ่านหนังสือบึงบรเพชรอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นักเรียนช่วยกันปลูกต้นไม้รอบโรงเรียนข้อไหนมีคำนามที่ชี้เฉพาะตอบข้อ ถูกค่ะคำว่าอะไรคะ บึงบึงบรเพชรก็เป็นชื่อสถานที่จังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นชื่อสถานที่ใช่ไหมชื่อชื่อเฉพาะต่อไปข้อข้อสองค่ะข้อใดมีคำนามบอกหมวดหมู่อยู่ภาษาไทยเราจะเรียกคำนามบอกหมวดหมู่ว่าสมุหนามใช่ค่ะสมุหนามเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับลักษณะนามลักษณะนามก็คือคำนามบอกลักษณะใช่ไหมความแตกต่างคืออะไร นี่ครูครูบอกให้สมุหนามนะคะกับลักษณะนาม ถ้าเป็นสมุหนามมันจะอยู่ข้างหน้าคำนามค่ะแต่ถ้าลักษณะนามมันจะอยู่ด้านหลังคำนาม นะคะอายกตัวอย่างเช่น ฝูงนก อย่างเงี้ย ฝูงอยู่หน้าคำนามแสดงว่าฝูงเป็นลักษณะไอ้เป็นสมุหนามแต่ถ้าครูบอกว่านกหนึ่งฝูง ฝูงอยู่หลังคำนามเห็นไหมคะแสดงว่าคำว่าฝูงนี้เป็นลักษณะนามใช้คำเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าตำแหน่งที่อยู่คนละที่กันนะคะตำแหน่งที่อยู่คนละที่ลักษณะนามต้องอยู่หลังนามสมุหนามต้องอยู่หน้านาม ข้อนี้เขาถามว่าอะไรนะ บอกหมวดหมู่ข้อไหนที่มีคำสมุหนาม ข้อไหนคะ ข้อไหนมีสมุหนามหนังสือสองเล่มวางอยู่บนโต๊ะมีคำที่บอกว่าเหมือนเป็นลักษณะนามหรือสมุหนามคือคำว่าอะไร คำว่าเล่มถูกไหมคำว่าเล่มนี้เป็นสมุหนามหรือเป็นลักษณะนาม
ลักษณะ
เป็นลักษณะนามเพราะว่าอยู่หลังคำนามถูกไหมปากกาด้ามนี้เขียนได้หลายสีคำว่าอะไรคะ
ได้
ด้าม เป็นอะไรปลาหลายตัวคำว่าอะไรคะตัวอยู่หลังคำนามไหมกองลูกเสือเดินออกทางไกลกองตอบข้ออะไรคะ
งองู
งองูถูกต้องค่ะอยู่ด้านหลังใช่ไหมอยู่ด้านหน้าคำว่าลูกเสือที่เหลือนี่อยู่ด้านหลังหมดเลยนะคะต่อไป ข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้อง ฉันฝันเออฉันฝันว่ะฉันฝันเห็นเทวดาสามองค์ ใช่ไหมแม่ซื้อวิทยุมาหนึ่งหลัง โรงเรียนมีนาฬิกาสองเรือนวัดนี้มีพระภิกษุห้ารูปข้อไหนผิดคะ
ขอไข่
ถูกค่ะวิทยุต้องใช้เป็น
หนึ่ง
หนึ่งเครื่องถูกต้องนะคะวิทยุหนึ่งเครื่อง มีอะไรอีกบ้างที่ชอบออกข้อสอบอะ พวกลักษณะนามปกติมันเหมือนจะไม่ยากนะแต่บางครั้งก็มาออกข้อสอบเราก็งงเหมือนกันนะเพราะบางครั้งเราไม่ได้ใส่ใจกับลักษณะนามไม่รู้ว่าเรียกอะไรก็เรียกเป็นอันหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะโต๊ะเป็นอะไรคะ ตัวเก้าอี้เป็น ตัวเสื้อเป็น เสื้อเป็นตัวหรือเป็นผืนเสื้อหนึ่งตัวใช่ไหมปกติถ้าผืนนี่เราจะหมายถึงอะไรที่ยังไม่ได้ตัดเย็บเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคะเออมีอะไรอีกผลไม้กล้วยหนึ่ง หนึ่งหวีโอ้โหนี่คิดใหญ่ไว้ก่อนเลยนะคะกล้วยหนึ่งหวีอ่ะน้อยกว่าหวีเด็ดออกมาหนึ่งลูกหลายๆหลายๆหวีรวมกันล่ะ เครือใช่ไหมคะมะพร้าว หนึ่ง หนึ่งลูกใช่รวมกันหลายๆลูกเป็น
ทลาย
ทลายถูกต้องค่ะใครเคยได้ยินไหมทลายมะพร้าวทลายแบบทลายมะพร้าวหนึ่งปุ๊กนะคะนะคะมะพร้าวหนึ่งทลาย ทลายต้องมีสระอาด้วยนะคะแต่ถ้าเราเจอคำว่าทลายตัวนี้ไม่มีสระอานี่หมายถึงพังทลายคนละคำกันนะอันนี้คือมะพร้าวหนึ่งพวงอ่ะเขียนง่ายๆมะพร้าวหนึ่งพวงเราเรียกว่าทลายมะพร้าวใช่ไหมคะเออไข่หนึ่งอะไร ไข่หนึ่งไม่ใช่ไก่ไข่ไข่ไข่ ไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่ง หนึ่งอะไรได้อีกหนึ่งใบก็ได้หนึ่งฟองก็ได้อะหนึ่งลูกไข่หนึ่งลูกก็ได้นะคะ
หนึ่ง
กระทงอะเคยได้ยินไหมกระทงเราเรียกเป็นอะไร กระทงหนึ่งอันเห็นไหมอะไรไม่ได้เราจะใช้คำว่าอันแทนไว้ก่อนเป็นเบสิกของเราใช่ไหมคะกระทงใช้หนึ่งลูกก็ได้นะกระทงหนึ่งใบหนึ่งลูกอะนะคะของมีคมส่วนใหญ่จำไว้นะคะพวกกรรไกร ไข่ข้าวไหมไม่ใช่กรรไกรอะไรอะกรรไกร เข็มมีดขวานอะไรพวกนี้เราชอบเรียกเป็นอะไรลักษณะนามของมีคมชอบเรียกเป็นเล่มค่ะนะคะเออเรียกเป็นเล่มนะคะของมีคมชอบเรียกเป็นเล่มนะคะไม่เรียกเป็นด้ามกรรไกรหนึ่งด้ามเหรอจ๊ะกรรไกรหนึ่งเล่มนะคะเออใช้เล่มนะคะมีอะไรอีกที่เขาชอบพูดกันธูปหนึ่ง ดอกเทียนหนึ่งเล่มเทียนพรรษาหนึ่ง หนึ่งต้นถูกต้องค่ะเทียนพรรษาหนึ่งต้นนะนะคะเพราะว่ามันใหญ่มากนะคะเรียกเป็นต้นชิงช้าสวรรค์หนึ่ง ชิงช้าสวรรค์หนึ่ง หนึ่งวงไม่เอานะชิงช้าสวรรค์หนึ่งอะไร หนึ่งเครื่องนะคะถูกควบคุมโดยเครื่องจักรใช้เป็นเครื่องสัตว์โดยทั่วไปทุกอย่างเรียกไปเลยหมดเลยเรียกเป็นตัวหมดเลยใช่ไหมอย่างช้างอย่างเงี้ยจะมีทั้งตัวทั้งเชือกถูกไหมคะเราแบ่งกันยังไงนะช้างที่อยู่ในป่าอาศัยตามธรรมชาติของสัตว์ช้างของสัตว์ช้างของสัตว์ป่าทั่วไปเรียกว่าช้างหนึ่ง
ตัว
ตัวนะคะอยู่ในป่าเรียกตัวแต่ถ้าเป็นช้างเลี้ยงก็คือมีเจ้าของอ่ะเราจะเรียกว่าช้างหนึ่งเชือกถ้าเป็นช้างของช้างทรงเลี้ยงของพระมหากษัตริย์
เชือก
เรียกว่าช้างหนึ่งอะไรเป็นช้างที่มีคนมาถวายพระมหากษัตริย์เป็นช้างต้นอ่ะเป็นช้างเลี้ยง
ใช่
อ่ะคุณทองแดงง่ายๆเลยสัตว์ทรงเลี้ยงของพระมหากษัตริย์สุนัขคุณทองแดงเป็นสุนัขหนึ่งลักษณะนามของคุณทองแดงเรียกว่าจะมาตัวเป็นหมาชาวบ้านทั่วไปไม่ได้นะคะคุณทองแดงหนึ่งท่านเลยเหรอได้รับเกียรติมากเลยนะคะ ขนาดขนาดหมายังได้เรียกว่าคุณน่ะใช่ไหมคะลักษณะนามต้องเป็นท่านหรือไม่ท่านค่ะเรียกว่าสุนัขหนึ่ง เรียกว่าสุนัขหนึ่งสุนัขนะคะจำไว้นะคะคำลักษณะนามของสัตว์ทรงเลี้ยงของพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์จะเรียกตามชื่อคำนามของสัตว์ชนิดนั้นแล้วแต่ว่าพระองค์จะเลี้ยงอะไรทุกวันนี้ก็คือเห็นเลี้ยงแต่สุนัขถูกไหมคะคุณฟูฟูใช่ไหมสุนัขของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็จะเรียกว่าสุนัขหนึ่งสุนัขถูกไหมถ้าพระองค์จะเลี้ยงอย่างอื่นอีกัวน่าอย่างเงี้ยก็
อีกัวน่า
อีกัวน่าหนึ่งอีกัวน่านะก็เรียกตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ถามช้างก็ต้องตอบว่าช้างหนึ่งอะไร
ช้างหนึ่งช้าง
ช้างหนึ่งช้างโอเคนะคะอันนี้คือลักษณะนามนะคะที่เราควรจะต้องทราบอ่ะต่อไปค่ะข้อใดไม่มีอาการนามคำว่าอาการนามคือคำนามที่มีคำว่าการกับความใช่ค่ะ
กับความ
ข้อไหนที่ไม่มีพ่อแม่ย่อมมีความรักและความหวังดีต่อลูกมีไหมคะ
มี
มีคำว่าอะไรคะความรักความหวังดีขอไข่ทุกคนต้องรู้จักประมาณในการกินมีไหมคะ
ความรัก การ
คำว่าการกินต่อไปฉันทำการบ้านทุกวันมีไหม
การกิน มี
คำว่าอะไร
การบ้าน
no การบ้านเป็นคำนามทั่วไปเลยค่ะเพราะคำว่าการกับความมักจะต้องตามหลังด้วยคำกริยาหรือคำ
กิ ของ
นามธรรมนะคะข้ององูมีคำว่าอะไรคะ ความดีถูกต้องความสุขอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะข้อห้าข้อใดมีสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ผู้ที่ถูกกล่าวถึงคือใครคะสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ถูกกล่าวถึงที่สามถูกต้องโดนเปิ้ลเล่าขวัญนะอ่ะในนี้นะคะผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะท่านอาจารย์ใหญ่จะไปไหนครับ ผมจะไปประชุมที่อำเภอครับเธอไปดูครูชำนาญซิกำลังทำอะไรอยู่ครูชำนาญท่านกำลังสอนอยู่ครับ คำว่าข้อไหนคะที่มีสรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนคนอื่น ข้ออะไรคะ ข้อควายเหรอคำว่าอะไรลูกเออคำว่าอะไรคะคำว่าอะไรลูกวะคำว่าอะไรคะ ครูชำนาญเหรอคะ เธอไปดูครูชำนาญซิกำลังทำอะไรอยู่ไม่ใช่ค่ะ งองูค่ะคำว่าอะไรคะที่เป็นสรรพนาม คำว่าท่านถูกต้องครูชำนาญท่านกำลังสอนอยู่ครับเหมือนเรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งคุยถึงครูชำนาญใช่ไหมครูชำนาญท่านกำลังสอนอยู่ครับแสดงว่าเรากำลังพูดถึงครูชำนาญแล้วใช้คำว่าท่านแทนเปิ้ลอยู่ถูกไหมคะเปิ้ลถูกกล่าวถึงอยู่ตอบข้ององูนะคะต่อไปข้อหกคำว่าใครในข้อใดเป็นสรรพนามใช้ถาม ถ้าใช้ถามแสดงว่าต้องการอะไรคะต้องการอะไรถ้ามาใช้ถามแสดงว่าต้องการคำตอบใช่ไหมคะสมุดเล่มนี้เป็นของใครต้องการคำตอบไหม สมุดเล่มนี้เป็นของใครต้องการคำตอบไหม
ต้องการ
อ่ะคิดก่อนไม่ตอบต้องการหรือไม่ต้องการไม่รู้นะวันแข่งขันกีฬาสีใครไม่มาก็ได้ต้องการคำตอบไหม
ไม่
ใครเคยไปมาแล้วก็ไม่ต้องไป
ไม่
เรื่องนี้ใครเขาก็รู้ทั้งนั้นตอบข้ออะไรคะ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งกอไก่ ครูจะชอบบอกนักเรียนครูเสมอว่าบางครั้งปัจจุบันเนี่ยประโยคบางประโยคก็ไม่ได้ต้องการคำตอบนะคะเหมือนบางครั้งเราต้องการจะถามอะไรนักเรียนคือไม่ต้องการจะถามเราถามเพื่อเป็นการตำหนิบางครั้งมันก็ตอบมารู้สึกแบบรู้สึกกวนใจเราเหมือนกันนะเช่นบอกไม่ให้ซื้อขนมเข้ามากินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางครั้งเราใช้วิธีการตำหนิด้วยกันซื้ออะไรมาน่ะเงี้ยก็คือต้องการตำหนิว่าเฮ้ยมันซื้อมาไม่ได้ถูกไหมมันเอาห้ามมาเข้ามากินอย่างเงี้ย เธอซื้ออะไรมากินอ่ะอ๋อชาไข่มุกค่ะอย่างเงี้ยคือไม่ต้องตอบนะคะเป็นประโยคคำถามที่ต้องการตำหนิว่าเฮ้ยมันซื้อมาไม่ได้อย่างเงี้ยนักเรียนก็ชอบมาตอบนะคะเหมือนแบบเธอเล่นโทรศัพท์เหรอบางคนตอบใช่ค่ะอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะคะคือตำหนิเล่นโทรศัพท์ได้ไหมอย่างเงี้ยแทนที่จะต้องรีบเก็บโทรศัพท์อ๋อไม่ได้ค่ะคือไม่ต้องตอบไม่ได้ต้องการคำตอบต้องการตำหนินะคะว่ามันเอาขึ้นมาเล่นไม่ได้อย่างนี้นะคะต่อไปข้อเจ็ดค่ะคำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดในข้อใดเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจงค่ะ บ้านของเธออยู่ที่ไหนเธอจะเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้เธอรู้ไหมมีอะไรอยู่ในกระเป๋ารถจักรยานคันไหนเป็นของเธอบอกความไม่เจาะจง
งองู
ข้ออะไรคะ
งองู
งองูถูกต้องค่ะไม่เจาะจงไหนอ่ะดูข้ออื่นเจาะจงยังไงบ้านของเธออยู่ที่ไหนบ้านของเธอมีอยู่ที่เดียวใช่ไหมแต่แค่ถามว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองเธอจะเลือกเรียนวิชาอะไรวิชาก็มีให้เลือกใช่ไหมคะอะไรก็แทนวิชาเธอรู้ไหมมีอะไรอยู่ในกระเป๋าอะไรก็คือ something สักอย่างนี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋านั่นแหละถูกไหมเจาะจงแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเฉยๆแต่รถจักรยานคันไหนเป็นของเธออันนี้ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงไหนยังไงถูกไหมคะต่อไป ข้อแปดคำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดข้อใดไม่ใช่สรรพนามบอกความชี้ซ้ำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำในภาษาไทยจะมีอยู่สามคำคือบ้าง ต่าง แล้วก็กัน สามคำบ้างต่างกัน นักเรียนบ้างก็นั่งบ้างก็นอน ย้ายไปเพราะว่าหนาวเหรอคะ หนาวใช่ไหมครูอยากจะหันแนวมาทางครูมากอยากอยากอยากจะเสียสละแบบรับขอรับลมตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ นักกีฬาต่างก็ลงไปฝึกซ้อมในสนามบุญมากับบุญมาบุญหลายกับบุญบุญมากเดินมาโรงเรียนด้วยกันครูชมเชยนักเรียนที่ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนข้อไหนคะที่ไม่ใช่ตอบเลยค่ะงองูค่ะเห็นไหมคือแค่รู้ว่าสรรพนามบอกความชี้ซ้ำมีอะไรบ้างก็ตอบได้เลยนะคะเก้าค่ะคำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดข้อใดเป็นกริยาที่แสดงสภาพ กริยาแสดงสภาพแม่อ้วนมากนกเป็ดน้ำกินปลาน้องชอบอ่านหนังสือการ์ตูนผึ้งดูดเกสรดอกไม้ค่ะว่า สภาพสภาพอ้วนถูกต้องเห็นไหมคะ